สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับช่องหลานยายลีกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำ challenge try not to cry หรือ ไม่ร้องไห้ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายกับเรื่องครอบครัว เรื่องพี่น้องอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูกันว่า คลิปนี้ จะร้องไห้ไหม หรือจะเฉยๆ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
แล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีคะพลอย ไอ้กล่องนี้ชอบมากๆเลยนะ
โทรศัพท์เข้า
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ พลอยอย่าไปไกลนะลูก
น่ารัก
อ๋อค่ะ สักครู่ค่ะ
เอ้าทำไมเล่นงั้นน่ะ ลูก เฮ้ย ใครอะ
ก็ส่งได้วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวแพรโทรกลับได้ไหมคะ พลอย พลอย
อย่าบอกนะ
พลอยทำอะไรอยู่เอ่ย จ้าเอ๋
เรียบร้อย
พลอย พลอยอยู่ไหนคะลูก พลอยไม่เล่นอย่างนี้นะ พลอย พลอยไม่เล่นอย่างนี้นะคะออกมาเลยลูกพลอยอยู่ไหนลูก พลอย
เอาแล้ว
อันนี้เป็นชิ้นเดียวที่อยู่ในจุดเกิดเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เจองานพ่อหันกลับมา ลูกหายไปแล้วอ่ะ
ปกติคุณพาลูกไปที่นั่นบ่อยไหมครับ
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
แล้วพ่อของเด็กล่ะครับ
ไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนท้องแล้วค่ะ
พ่อเด็กเขาไปบ้านเนี่ย
ชีวิตลูกแพรฝากไว้กับตำรวจนะคะหาแกให้เจอนะคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย ผมจะรีบแจ้งให้คุณทราบทันที
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจหาลูกแพรให้เจอนะคะ
โอ้
พลอย
เป็นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
พลอยอยู่ไหนอะลูก
แต่คงแบบ คงระดมพลญาติแล้วอะ
คุณแม่คะหนูเล่นเก่งไหมคะ
น่ารัก
คุณแม่คะสวยนะคะ
เชิญคุณแพรนิกาครับ
ค่ะ
พลอยหนูไปไหนแล้วลูก
คุณตำรวจคะคุณตำรวจได้ข่าวลูกสาวแพรบ้างไหมคะ
ตอนนี้ทางตำรวจกำลังติดตามให้อยู่นะครับ
อะไรอ่ะทำงานกันยังไงอ่ะ เด็กหายทั้งหมดนะคุณตำรวจ
ไปดุเขาทำไมเนี่ยเขามีงานหลายอย่าง
คุณตำรวจเคยตีลูกไหมอ่ะ
ผมรับรองด้วยเกียรติของตำรวจเลยนะครับ ว่าจะติดตามลูกสาวคุณกลับคืนมาอย่างสุดความสามารถเลยครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจต้องพาพลอยกลับมานะกลับมาหาแม่นะ
เอ้า เดี๋ยวก็ให้เขา
ยังไงทางเราจะทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
แต่ก็เข้าใจนะ ลูกหายทั้งคน
ขอให้คุณเนี่ยเชื่อใจผม
เจ้าของก็บ่เบิ่งดีๆ คาแต่คุยโทรศัพท์
ที่เราไปเที่ยว
เราไปเที่ยวเรากินอะไรนะ
เล่นหนวด
ใช่ เราเล่นหนวดกันด้วย งั้นเรามาเล่นตอนนี้เลยนะ
ก็จักสิไปนำหาไสคือกันเนาะ คันหาอีหลีก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมผมสิถือรูปไปตามหาแบบ คือสินอนบ่หลับดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ครับเชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมอยากให้คุณแม่เนี่ย ตั้งสติกับสิ่งที่จะได้ยินนะครับ เพราะทางเรายังไม่ได้สรุปนะครับว่าเป็นน้องพลอยอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ เราพบศพเด็กผู้หญิงถูกทำร้ายครับ น้องเสียชีวิตในเวลาและสถานที่เนี่ยใกล้เคียงกับที่คุณมาแจ้งความ ลักษณะศพที่โดนทำร้ายเนี่ย ถูกกระทบด้วยของแข็งโดนกระทำชำเราและถูกเผาครับ ผมอยากให้คุณดูหลักฐานพวกนี้หน่อย
บ่แม่นดอกมั้ง
ครับ อันนี้พอจะคุ้นตาบ้างไหมครับ
บ่คุ้นบ่คุ้น
อันนี้ครับ
บ่แม่น
ไม่ใช่
อืม
แล้วอันนี้นะครับ ใจเย็นนะครับ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
คุณครับ
ใช่แน่ๆ ใช่เหรอ
เย้ เก่งมากอ่ะขี่มาอีก
อันนี้พอจะคุ้นตาบ้างไหมครับ เราพบศพเด็กผู้หญิงถูกทำร้ายครับ โดนกระทำชำเราและถูกเผาครับ
อีเหี้ย
แม่ไม่เอาอะไรเอาชีวิตแม่ไปเลย
ไอ้ควายเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เรื่องเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า โอ้ย ก็ว่าแล้วไปไหนมาพลอย
ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะแพรคิดว่าแพรจะเสียลูกไปจริงๆแล้วอะค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ถ้าจะขอบคุณเนี่ยผมว่าคุณขอบคุณคนที่ช่วยน้องดีกว่าครับ
อืม เอ้า กูบอกควายเอ้ย เร็วระยำหมาเอ้ย ไอ้พวกข่มขืนแล้วฆ่าเขาเนี่ย มันต้องประหารน่ะ อย่าเอาแม่งไว้เลยไอ้พวกแม่งดูแล้วขึ้น
แม่หนูไหมครับ ใช่แม่หนูไหม หรือว่าเป็นป้าครับ หนูรู้จักกับป้าคนนี้ไหม
ไม่ใช่ เด็กไม่ใช่
ไอ้พวกข่มขืนนี่มึงนี่ ฉีดไม่ให้ไข่ฝ่อไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรจ้าถ้าใครเป็นพี่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น
ก็ต้องทำนะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆค่ะ
ชัยศรีพบว่าจำนวนเด็กหายเพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉพาะในปี 2558 เพียง 6 เดือนแรกมีจำนวนเด็กหายไปแล้วกว่า 300 ราย โอ้ พูดไม่ออกคือ เกือบหายแล้วเมื่อกี้ รอดรอดรอด ถ้าคนในสังคมมันช่วยกันอะ คนเลวๆจะ ก็สิลดน้อยลง แต่ถ้าอยู่ไผอยู่มันบ่สนใจเรื่องไผเรื่องมันก็ พวกเลวก็สิได้ใจนะครับ ผมยังสนับสนุนข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ยเท่ากับประหารนะครับ โอเค ปรับอารมณ์ ก็ เกือบไปครับ เกือบร้องไห้ ยังไงคลิปหน้านะครับ ที่เป็นเรื่องหยังก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ใคร ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่องนี้น้อยช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้